ครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็นะครับตามคำเรียกร้องที่เพื่อนๆนะครับ ที่สอบถามกันมาเยอะครับผมว่าทุเรียนเสียบข้างนะครับ แปลงที่รีวิวเอาไว้ครับผมมีผลผลิตหรือยังแล้วก็ให้ผลผลิตดีหรือเปล่าครับผม ครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูลักษณะแปลงทุเรียนต้นเสียบข้างนะครับ แล้วก็มีการเสริมรากนะครับ แล้วก็มีต้นคู่บ้างเป็นประปรายครับผม ก็ให้ผลผลิตเป็นปีที่3แล้วครับผม เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับทุเรียนต้นเสียบข้างต้นคู่แล้วก็ผ่านการเสริมรากของพี่หลวงไพครับผม ที่ลงไปในคลิป ประมาณ3ปีแล้วครับผมก็มาตามผลผลิตให้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาเยี่ยมชมตอน ลูกโตกว่านี้ครับผมเป็นดกมากครับทุเรียนเสียบข้าง แล้วก็ ใช้วิธีการเสริมรากครับผม ปลูกเป็นตอทุเรียนพันธุ์พื้นบ้านนะครับ หรือว่าพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็เสริมรากเข้าไป ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นคู่ครับผมเป็นต้นคู่ ดกมากครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับผมว่า นี่ครับ ดกมาก วิธีการให้น้ำเช้าๆนะครับ ก็มีผลสำหรับทุเรียนเล็กครับผมช่วยขยายภูแล้วก็เสริมสร้างขั้วผลได้ครับผม การเปิดให้น้ำตั้งแต่เช้าๆ บริเวณแปลง สปริงเกอร์น้ำ นี่ครับ ระบบน้ำระบบท่อเมน ซึ่งทุเรียนปีนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะมีฝนชุกมากครับผมซึ่งเป็นสาเหตุให้ผลทุเรียนร่วงเยอะครับเพียงแต่ว่าส่วนพี่เขาผลผลิตในละแวกนี้ค่อนข้างจะติดเยอะกว่า คนอื่นหลายๆท่านครับผมที่ได้ทำตัว ทุเรียนปีนี้ครับผม แปลงนี้จะเป็นแปลงทุเรียนเสียบข้างทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าทุเรียนถุงครับผม ซึ่งเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่สอบถามว่า ผลผลิตจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับก็ เมื่อยอดของเขาเป็นต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองครับผมก็ เป็นไปตามยอดพันธุ์ครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับผม ข้อดีของต้นทุเรียนเสียบข้างก็คืออายุจะยืนกว่าแล้วก็ให้ผลผลิตที่เยอะกว่า อาจจะให้ผลผลิตช้ากว่าสักปีหนึ่งครับผม ซึ่งมันจะ เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเราต้องเสียเวลาในการปลูกต้นกล้านะครับต้นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน1 ปีแล้วก็ ใช้วิธีการเสียบข้างครับผม อันนี้เป็นตัวล่อผีเสื้อกลางคืนครับผมสาเหตุของ ผลเน่าครับผมจะเป็นผีเสื้อราตรีหรือว่าผีเสื้อกลางคืนนี้แหละครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม ท่านไหนที่ติชมคอมเมนต์หรือว่าสอบถามนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรนะครับแล้วก็ ID Line นะครับไว้ข้างล่างครับผมสามารถสอบถามได้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าตอนหน้าครับผมจะมาดูตอนมีผลผลิตอีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างสักนิดนึง โอเคครับครับผมสวัสดีครับ